วันนี้บังดี้จะพามาดูนะวิธีที่บังดี้ปราบเด็กกินข้าวยากนะครับ นี่นะครับน้องฟาเป็นเด็กที่กินข้าวยากนะครับปกติจะไม่กินข้าวเลยนะครับมาจะให้กินนมพอมาให้กินข้าวก็ไม่กินจะพยายามอ้วกๆนะครับ วิธีที่บังดี้ใช้ก็คือพยายามให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็พยายามให้เด็กมันสนุกกับการกินข้าวนะครับเดี๋ยววันนี้ให้น้องฟานะครับทำอาหารให้ทุกคนกินนะครับวันนี้น้องฟาทำเมนูอะไร
แซลมอนแซลมอน
แซลมอนทอดใช่ไหม ใช้อันนี้เดี๋ยวใช้ส้อมนะน้องฟาถือส้อมแล้วก็ทอด
เขียนลงไหนไง
อ่ะเขี่ยลงนี้นั่นแหละ
ลงไปเลย
ลงมาเลยอย่าเอามือไปโดนนะมันร้อน นะให้น้องฟาทำเมนูให้กินนะครับแซลมอนทอด อ่ะแซลมอนทอด กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ตกใจหมด
อ่ะรอให้มันสุกนะครับ
เดี๋ยวก็ใส่จานแล้วเดี๋ยวก็ใส่จานแล้วใส่จานกินเลย
จานเลย
แล้วบอกเดี๋ยวว่าต้องระวังหล่นด้วยนะ กระเด็น
มันกระเด็นอ่ะร้อนไหม
ไม่แต่ว่ากระเด็น ร้อน ร้อนหนูไม่ชอบสีแบบนี้ชอบสีส้ม
อ๋อเนี่ยสีส้มเหรอ อันนี้ก็สีส้มอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับทอดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเมนูอะไรครับน้องฟ้า
แซลมอนแซลมอน
ทำเองกินเองฝีมือน้องฟ้า เฮ้ย
น้ำมันด้วย
ร้อนไหมอ่ะ ร้อนไหม ไม่ร้อนอ่ะ กินนมได้เลยเดี๋ยว
แล้วก็เลยไม่อยากกินอยากไปสวนสัตว์
อ๋อไม่อยากไปไม่อยากกินนมอยากไปสวนสัตว์แล้ว
ไม่ค่ะ
กินข้าวหมดก่อน
วันนี้ร้องแล้ว วันนี้น้องฟ้าแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว
น้องฟ้าจัดแล้วหนึ่งดอก
น้องฟ้าจัดแล้ว ถ้าเช้าไหนน้องฟ้าไม่ร้องถึงจะได้ไป ถึงจะพาไป
ให้ยิ้มแย้มดูด้วยเดี๋ยว
ยิ้มแย้มกับป้าบอมเหมือนภูเขาเลย
เหมือนภูเขาเลยอ่ะกินข้าวด้วยนะ
เดี๋ยว นิดเดียวใช่ไหม
โอเคสรุปนะครับวิธีที่บังดี้ใช้ก็คือพยายามให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็พยายามให้เด็กมันสนุกกับการกินข้าวนะครับก็เลยให้น้องฟ้านะครับทอดปลาแซลมอนเองนะครับ ดูเขาก็สนุกสนานนะครับแล้วก็เขาก็กินปลาที่เขาทอดเองอย่างภาคภูมิใจนะครับก็เป็นวิธีนี้นะครับที่ใช้ปราบเด็กกินข้าวยากนะครับน้องกุ๊ก